สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพพบพ้อกับพ่อใหญ่วาในช่วงเรื่องเล่าอ่านเจอวันนี้พ่อใหญ่วามีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง เรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นกับสองชายหนุ่มนะครับเป็นเสี่ยวกันเป็นหมู่กันมาแต่น้อยพอเด้สองคนนี่เออสมัยตะกี้ถ้าเป็นนิดหน่อยกับปลาหำเล่นน้ำน้ำกันอยู่ว่าซั่นเถาะ ใหญ่มาเรียนจบมานะครับเป็นบ่าวก็ไปนำกันได้ลูกได้เมียแล้วก็ยังไปเฮ็ดงานนำกันอยู่นะครับ หลังจากที่พวกเขาอยู่นำกันได้เมียแล้วก็พอเวลาเลิกงานกลับบ้านก็เมียเฮียนไปเฮียนมัน อีหมอหนึ่งก็จะซอมเห็นเพื่อนสังเกตหมอนี่เวลาฝนตกฟ้าฮ้องนี่ชอบโทรหาเมียจักว่าเป็นจังใด เออก็เลยความสงสัยก็เลยถามมันเถอะเมื่อนั้นฝนตกพอดีนะครับก็เลยถามเฮ้ย มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงมึงห่วงอะไรเขากันนักกันหนาเมียมึงเขาก็โตแล้วนะ เออเวลาฝนตกฟ้าร้องใส่มึงโทรหาเขาทุกทีมึงเป็นหาอะไรห่วงอะไรกันนักกันหนาว่าซั่น หมอนั่นก็เลยบอกเสี่ยวไปว่ากูไม่ได้ห่วงมันหรอกมึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงโทรหามันทำไมว่าซั่นกูได้ยินว่าถ้าใครพูดโทรศัพท์ตอนฝนตกฟ้าจะผ่า ตั้งแต่กูรู้เรื่องนี้มานะเวลาฝนตกทีไรกูโทรหามันทุกทีกูหวังเหลือเกินว่าสักวันหนึ่งฟ้าจะลงหัวมันกูจะได้เมียใหม่สักที พอหลังจากที่ได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้นหมอนี่ก็ดีใจตบมือเลยป๊าป๊าโตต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  มึงนี่สมองใสเนี่ยสมองสุดยอดมากเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยดีมากเลยเดี๋ยวกูโทรมั่งมาสั่นพอตะเว้าแล้วก็จับยกโทรศัพท์ลอยลายขึ้นที่โทรหาเมียนะครับพอหลังจากโทรแล้วฟ้าผ่าอีหลีครับผม <laughs> แต่บ่ได้พาเมียพาหัวทั้งสองคนล่ะ อืม นะครับไปไปมามาฟ้าก็ไม่ได้ผ่าทางปลายสายนะครับฟ้าผ่ามงคนโทรนี่สองเสี่ยวนี่นะครับตายก็เลาะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบุคคลใดที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับย่อมได้รับผลที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าบุคคลใดนะครับไม่ได้คิดดีทำดีหรือแกล้งทำเป็นดีด้วยแอบแฝงเจตนาอย่างอื่นสุดท้ายท้ายสุดนะครับสิ่งไม่ดีมันก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ทนต่อความจริงทนต่อบาปต่อกรรมไม่ได้คนคนนั้นก็จะได้รับผลกรรมของตะของขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วาให้เสียงภาษาไทยปนอีสานโดยแหลวพันโตนขอบคุณครับ